ไปทางไหน
มาแม่ เมื่อกี้แม่ไปเข้าไหน เรา
ข้างหลัง
พี่เจมันจะไม่ม้วนเป็น
แม่กุ้งผู้เชี่ยวเชี่ยวชาญด้านห้องน้ำ
ใช่
โอ้
กูไกลสวัสดี
สวัสดีค่ะ หายดีหรือยังคะ
ออกโค้ง เพิ่นเตรียมมาได้ลงยัง
ไปได้ก็ได้
อุ้ย
เข้าข้างหน้าก็ได้ตั่ว หม้องนั้นเวที
ไม่ไม่พอบันไดไว้แล้วต่อ เพิ่นเอาบันไดไว้แล้ว แล้วก็เดินออกไปหน้างานแล้วก็ถึงพอดีเลย
เอา ผู้ใดเอาง่ามให้มาใส่รถฉัน
สวยเนาะ โชว์ใหม่หรือเปล่า
เอามาให้ยังมาน่ะ
ดอกจานประหาร
เออ อุ้ย
เปิดห้องนี่หรือไม่ก็แอบไปตรงนี้แล้วก็ทะลุไป ตรงนี้แถวนี้
เออ สถานที่ทั้งหนาดีอีหลี
เนาะ แล้วก็ข้างบนนี้ไม่ต้องกลัวมองไม่เห็นแม่เพราะมันเป็นแบบเนินขึ้น
หรอ
ออกไป
มันอยู่เชิงเนินเหรอ
รถคันนี้นะ
อันนี้รถอะไร
ทำไฟอ่ะ
ฮะ
เขาก็ไม่รู้เรื่อง
คันนี้เหรอ
เออ
เป็นไดลูก
สวง
สามบาทค่ะ เป็นไงลูกสามบาทค่ะ
อย่ารอนานเงินหมื่นให้เข้าบ้านร้อยล้านให้เข้าห้องจากขัดข้องเงินทองไหลมาเทมา มีนามว่านางอุบลรัตน์นักภู บ้านเลขที่ร้อยหกสิบสี่ดงแกนใหญ่ยโสธร ร่วมอนุโมทนาบูชา ขอบุญจากองค์พระราชบิดาหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ต่อมานาง
ลาลาลา
มีนามว่า ไล ตองอ่อนบ้านที่ห้าสิบสองหนองแก้ อำเภอแก้วยโสธร
พี่มาชิมก่อนจ้าเปียกปูนใบเตยนะคะจากกะทิอร่อยดีแจกฟรีนะค แวะมาชิมได้เลยนะคะรอบนี้แจกแล้วค่ะมาเลยค่ะรอบเปิดเลย
บอบอ
แม่เราจะไปรับ
นะคะ
บอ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 ลำ
ถวายแต่ว่าต้องไปเขาเด้
มื้อนี้มันบ่ลูก
ใช่ใช่มีลำ
อ๋อ โอเค
ชวนแม่หน่อยไปด้วย
ไปรำถวาย
ไม่เห็นคลิปผู้ใดว่าแม่หน่อยแล้วลำถวายแล้ว
แม่น้อย เอ่อ มื้ออันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เราถ่ายไว้อยู่แต่เราไม่ได้ลง
บ่อย
ถ่ายด้วยกันหมดเลย
มีปากกา
มาด้านนี้เลยนะคะกะทิอร่อยดีค่ะนะคะทำขนมหวานเสร็จแล้วนะคะก็ทำขนมเปียกปูนใบเตยค่ะนะคะมาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะได้ชิมกันนั่นเองนะคะวันนี้แวะมาอุดหนุนได้เลยนะคะ
ต่อมา
แจกแล้วจังหวัดเดียวนะคะวันนี้
ว่า สายสมร
และมาร่วมสนุกกับทุกกิจกรรม
ของครอบครัวเรา
นะคะวันนี้นะคะ
เราก็
ทุกกิจกรรมของเราค่ะนะคะกับกะทิราชาอร่อย
แม่กุ้งท้องบ่
ด้วย
ท้องบ่ ท้องบ่
รอหาพ่อมันอยู่
หลายเดือนแล้วต่อว่า
ป๊าป๊า อยู่ไหนลูกเดี๋ยวเพิ่งดิ้นสิ
ท้องสามสิบปีแล้ว
สี่สิบแปดแล้วค่ะ
เข้าโรงเรียนในในท้อง
เข้าโรงเรียนในท้องแล้ว จบปริญญาแล้วป่านนี้
จบปริญญา
ชาวจังหวัดยะโสธรนั่นเองนะคะวันนี้แวะเข้ามาร่วมสนุกกับเราได้นะวันนี้เรา
เยี่ยม
หนึ่งร้อยบาทค่ะนะคะแจกให้กับคุณลูกค้า
เอ๊ะเขินเขิน
หาพ่อ ลงไหมคะคุณครูบ้างไง
ครับผม นี่ไงพี่ นี่แหละ คุณครูคน
ก่อน
นะคะกะทิเหล่าฟ้า
นี่เดี๋ยวไปถ่ายไปย้ำนั่น
กะทิ
มาบินมาถ่ายบ่
บาทเดียวนะวันนี้ได้ชิมขนมหวาน
ค่ะ <laughs>
นี่ไม่ได้สวยแต่นี่เบิ้งซูมือแต่นี่นี่เบิ้งซูมือนะ
ค่ะ มาจ้าหลับ
มาตอนเห็นมันอยู่ตรงเวทีอยู่ จ้ะ เป็นไงการได้มาว่าเห็นเป็นไงการได้ลงคลิป
แล้วกลับบ้านบ่จ้ะ บ่ทันเห็นเลาจ้ะ อ๋อ เลา เลาบ่ได้มาแม่นบ่ยาย
ไป
พ่อกานต์ชัยอะ
พ่อกันใช้อยู่อุบลจ้า ตอนนี้ธุระอยู่พุ่นอยู่ยังมาแล้ว ว่าประเดี๋ยวเอามาล้ำไปลงอ่ะนะครับเดือนหน้า ก็จะต้องเฝ้า
เส้นเดี๋ยวขอด้านหน้าเวทีด้วยค่ะ
ใส่เสื้อกีฬาแท้
อ่ามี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 เซนน เซนนนี่
หนูให้เสี่ยนนท์กับอัน พ่อเอกน้
ขอบคุณหลายๆจ้าพ่อซื้อหยังจ้ะ
ำอัน
จากจากจาก
จากคนท่านคำเขื่อนแก้วครับ
โอเค
ขอบคุณ
ว่าจะถ่ายรูปกับน้องน้องไปแล้ว
ได้แล้วขึ้นฐานเรื่องเวทีครับผมได้
ขอบคุณคุณพ่อจ้ะเอาหนูมาให้สดๆเลย
ล่าสุดได้หนูนะคะพ่อนนท์
หนูสดๆเลย
แม่ครับ
แม่นจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะ
ขอบคุณพ่อขอบคุณคุณแม่
เดี๋ยว
ที่กำลังบูชาดอกไม้ธูปเทียนเข้าขอพรวอนว่า
ดอกจานมาแล้วบนท้องนา เดือนกุมภามีนาเมษายน เมื่อใดสิเลิกเจ้าชู้ แล้วน้องต้องอยู่ให้เป็น อ๋อ ว่าแล้วทำไมเกี้ยงมากินข้าวบ้านนี้ หรือว่าพี่น้องช้างมาแล้ว
พ่อเอกเบิ้ง เพิ่นเอามาฝากว่าซั่นจ้ะ
หนูหนูหนู
เอามาให้เจ้าของกับพ่อเอกไหม หนูสดๆเลย
กลับไปเฮ็ดอยู่บ้านแล้ว ไปคั่ว
สดๆเลย
โอ้หนูนะที่อะไรเกี่ยวเนาะ
นักหลานะแม่นักหลา
ไปไม่บีไปน้ำบ่ไม่บี ไม่บี
ไปไหน
ไปดีเกต
ที่เกตแค่ปากซอย
แค่
ศรีสะเกษแค่ปากชอย
มันอยากเสียคนแล้วเนาะแต่ว่า
มันหลุดอีกแล้ว
ศรีสะเกษแค่ปากชอย
เห็นแล้วบ่มี
นั่นไง
เกี่ยงวะ
หลุดแม่น่ะนะตีนหลุดที่มัน
โอ้มันไหลดีนะมัน ไปว่า
สายตาจะดีเกินมาแล้วจะได้
คนกินด้วยกัน
หนูไปเจอวิธีหนึ่ง
เออ
มันเป็นถุงเท้าแบบยางอะยางอะ
เออ ใช่
แล้วก็บีบที่ใส่ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ ทิ้งไว้ทั้งคืนเลย
เห็นอยู่เห็นอยู่
แล้ว
แล้ว
เสา เป็นตาเสาดีอยู่นะ
เขาลองแล้วเมื่อคืน
เสาบ่
เยี่ยม
ใช่ไหม
อะไร
ใช่ แต่ว่าถ้าใส่ใส่แล้วต้องนอนเลยนะ เดินไปไหนไม่ได้นะ มันจะลื่น
อะไรอ่ะ
ถุงเท้า
แล้วใส่ทำไม
ส้นเท้าไง